นะมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะเรียกว่าโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ บริษัทหลักทรัพย์นะครับเมย์แบงก์กิมเอ็ง ประเทศไทยจำกัดมหาชนวันนี้ให้มุมมองของหุ้นเทคนิคมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ CENTEL นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าแนวโน้มหรือว่าโมเมนตัมนะฮะการขึ้นต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งนะมองแนวรับที่ 25 บาท 75 สตางค์นะแนวรับต่อไปอยู่ที่ 25 บาทสำหรับแนวต้านของ CENTEL นะอยู่ที่ 27 บาท 25 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 28 บาท 25 สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของโรงแรม CENTEL นะหรือว่าโรงแรมเซ็นทรัลนะครับเรียกว่าปิดที่ 26 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 35 สตางค์คิดเป็น 5.42% นะครับเทคนิคสุดแซ่บตัวที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์เองคัดสรรมาให้นั่นคือตัวของหุ้นของ DTAC นะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟนะต้องบอกเลยว่าเข้าสู่รอบของการฟื้นตัวนะมองแนวรับ DTAC ที่ 36 บาท 50 สตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่ 35 บาท 50 สตางค์แนวต้านอยู่ที่ 38 บาท ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ป้ายหน้าอยู่ที่ 39 บาท 25 สตางค์ ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ DTAC ปิดที่ 37 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 50 สตางค์คิดเป็น 1.36% นี่คือ 2 หุ้นเทคนิคสุดแซ่บที่คุณอภิวัฒน์คัดสรรมาให้นะครับซึ่ง ในช่วงที่ 3 ของรายการต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเราจะคุยกันถึงเรื่องมุมมองของโบรกเกอร์มองของตลาดหุ้น